วันนี้จะมาสอนลดปวดจากโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อม อี พี ที่หกกันค่ะ เริ่มจากประสานมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ยืดไว้เหนือศีรษะข้างบนนะคะ แขนแนบกับใบหูทั้งสองข้างนะคะ คอไม่ก้มนะคะ ขนานไปกับแขน จากนั้นให้ดึงแขนลงแบบนี้ค่ะ มือจะอยู่ด้านหลังศีรษะนะคะ แล้วก็ขึ้นค่ะ เราจะทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จากนั้นก็ผ่อนค่ะ ต่อไปนะคะ อีกท่าหนึ่งนะคะ เราจะกางแขนไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นั่งพิงพนักเก้าอี้ไว้นะคะ จากนั้นให้ชูแขนขึ้นเหนือศีรษะแบบนี้ค่ะ แขนแนบกับใบหูเหมือนกันนะคะ มือประสานกันไว้นะคะ คอไม่ก้มนะคะ ขนานกับแขนค่ะ แล้วก็ลงค่ะ ขึ้นค่ะ แล้วก็ลงค่ะ พยายามเกร็งกล้ามเนื้อแขนไว้ทั้งสองข้างนะคะ เราจะทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ฟู่ จากนั้นให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ บริเวณไหล่นะคะ เราจะรู้สึก กล้ามเนื้อบริเวณสะบักไหล่นะคะ จะรู้สึกตึงๆ แล้วก็มีความผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ เราจะทำ ท่าทั้งสองท่านี้นะคะ สิบห้า ครั้งเป็นหนึ่งเซตนะคะ เราจะทำทั้งหมด สอง เซตต่อวันนะคะ แล้วการปวดจากโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมของเพื่อนเนี่ย ก็จะค่อยทุเลาลงค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ไปรัวๆ ให้กับคนที่คุณรักค่ะ ส่วนที่ใครที่อยากจะเจาะลึกวิธีการดูแลสุขภาพด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถไปลงเรียนที่คอร์สได้นะคะ เป็นคอร์สดูแลสุขภาพด้วยตัวเองจากโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมค่ะ สนใจข้อมูลยังไงนะคะ ติดต่อมาได้ที่ Line ไอ ดี Yummy Joy Story ค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกับ Yummy Joy Story นะคะ ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้ที่หน้าช่อง YouTube Yummy Joy Story ค่ะ คลิกที่ปุ่มสมัครนะคะ แล้วก็เลือกสมัครได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันเร็วๆนี้นะคะ